โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ในรายการ Bank Gamer ที วี ครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ บอกทุกคนนะครับว่าผมจะรับคนเข้าแคนนะครับ อืม ซึ่ง เนี่ยครับ แคนจะชื่อ ThaiLand หนึ่ง นะครับ อ่า สมาชิกก็ยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับ ให้คุณค้นหานะครับ อ่า พิมพ์ไปอย่างนี้นะ เอ้ย T ตัวใหญ่นะครับ T H A I L พิมพ์ใหญ่ครับ L A N D นะครับ Thailand หนึ่ง อย่างนี้นะครับ กดค้นหาครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผมนะครับเป็น แล้วก็เข้าทีมรบได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรับ รับทุกคนเข้านะครับ อืม ก็ช่วยเข้ากันหน่อยนะครับ อืม ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อ่า ก็รับทุกคนครับ อืม ไม่จำกัดยศนะครับ จะเป็นยศอะไรก็ได้นะครับ อ่า โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ผม แบงค์เกมเมอร์ทีวี ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้ากันด้วยนะ